สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเยอะแยะจ้า Channel นะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ช่องเยอะแยะ Channel FC ทั้งหลายนะคะ ไปชมตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมดอกไม้สวยๆ แล้วก็ต้นไม้พืชผลกันเลยนะคะ เชิญชมกันเลยค่ะ มีตลาดตุ๊กตาหินด้วยนะคะ ตลาดตุ๊กตาปูนปั้น พร้อมเอาไปโชว์กับต้นไม้กับ สวนสวยๆของเพื่อนๆนะคะ เลือกซื้อกันได้เลยที่นี่มีพร้อมเลยนะคะ ทั้งตุ๊กตา แล้วก็กระถางสวยๆ พร้อมจัดสวนเลย มีกระถางสวยๆ ทรงมินิมอลนะคะ ที่กำลังฮิตกันในขณะนี้นะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เรียบๆ ดูหรู เข้ากับมุมบ้านของทุกห้องเลยค่ะ ชมดอกไม้กันต่อเลยนะคะ มาที่นี่ตลาดต้นไม้ดอกไม้โคกกรวดนะคะ ติดถนนมิตรภาพ มีหลากหลายเลยนะคะ หลายร้านด้วย เพื่อนๆหรือ FC ทั้งหลาย ผ่านมาก็แวะจอดชม ดูซื้อกลับบ้านไปได้นะคะทุกท่าน มีหลายร้านเลยค่ะ เข้าไปชมกันได้เลยนะคะ เจ้าของร้านที่นี่ใจดีค่ะ ต้นไม้ที่นี่มีทั้งไม้พืชไม้ผลไม้ดอกนะคะ แล้วก็เขาก็จะขายรวมๆกันนะคะ มีผักป่าด้วย ผักบ้านก็มี ต้องเข้ามาเลือกชมแต่ละร้านนะคะ เดินเข้าไปในร้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะจัดต้นไม้ ผลกับไม้ดอก อยู่ติดๆกันนะคะ เราต้องเลือกดูเอา ต้องเดินเข้าไปชมนะคะ ถึงจะรู้ว่าในร้านแต่ละร้านมีต้นไม้อะไรน่าสนใจบ้างนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Yexayaeaja Channel จะมีคลิปดีๆต่อไป ฝากติดตามด้วยนะคะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะ